องค์ช่วยเราในยาม ต้องการ เราอยากจะสรรเสริญพระองค์ เราอยากร้องเพลงสรรเสริญ พระองค์ซื่อตรง พระองค์ทรงมั่นคงนิจนิรันดร์ พระองค์ซื่อตรง พระสัญญาพระองค์ใช่และเอเมน ทุกพระสัญญาพระองค์คือใช่และเอเมน พระองค์ทรงซื่อตรง พระองค์ซื่อตรง พระองค์ทรงมั่นคงนิจนิรันดร์ พระองค์ซื่อตรง ทุกพระสัญญาพระองค์คือใช่และเอเมน ฉันรักพระองค์ ทุกพระสัญญาพระองค์คือใช่และเอเมน
เปรียบเหมือนดังความรักของพระองค์ ทรงเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ ฮาเลลูยา ความรักยิ่งใหญ่ ความรักประเสริฐ เป็นพระคุณ ประทานให้เรา องค์ผู้ทรงไถ่ องค์ผู้สูงสุด ทรงพลีพระชน บนไม้กางเขน ใครจะเปรียบเหมือนองค์พระเจ้าทรงฤทธิ์ ใครจะรักเราเท่าพระองค์ จะมอบกายและใจเพื่อทดแทนพระคุณ แด่พระเจ้ายิ่งใหญ่ จะรักและเชื่อฟังสืบไป ความรักยิ่งใหญ่ ความรักปร ประเสริฐ เป็นพระคุณ ประทานให้เรา โอ้ผู้ทรงไถ่ โอ้ผู้สูงสุด ทรงพลีพระชน บนไม้กางเขนใครจะเปรียบเหมือนพระเจ้าทรงฤทธิ์ ใครจะรักเราเท่าพระองค์ จะมอบกายและใจเพื่อทดแทนพระคุณ แต่พระเจ้ายิ่งใหญ่ จะรักและเชื่อฟังสืบใครจะเปรียบเหมือน โอ้ใครจะรักเราเท่าพระองค์จากใจของเรา เพื่อทดแทนพระคุณแด่พระเจ้ายิ่งใหญ่ จะรักและเชื่อฟังสืบใครจะเปรียบเหมือนองค์พระเจ้าทรงฤทธิ์ใครจะรักเราเท่าพระองค์จะมอบกายและใจ ทดแทนพระคุณแต่พระเจ้ายิ่งใหญ่ จะรักและเชื่อฟังสืบไป เราจะรักและเชื่อฟังสืบไป และพระเจ้าทรงเป็นความรักในใจเสมอมา ยกพระนามพระองค์ผู้เดียวพระองค์ทรงเป็นความรักมั่นคงนิรันดร์ในใจของข้าปรารถนาในความรักพระองค์ มากขึ้นทุกวัน พระเจ้าผู้เป็นความรักทรงมั่นคงนิจนิรันดร์พระองค์พระองค์ พระองค์ โอ้ใช่แล้ว ทรงพระองค์เป็นความรักมั่นคง โอ้พระองค์ทรงเป็นความรักแท้ หาสิ่งใดเปรียบดังพระองค์ โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยา เช้าวันนี้ให้เราคร่ำครวญกับพระเจ้า ที่พระองค์ทรงเป็นความรักให้แก่เรา เราจะขอบพระคุณพระองค์เป็นอย่างไร เราจะตอบสนองพระองค์อย่างไร เช้าวันนี้ให้เป็นคำตอบจากพระเรา ด้วยพระคุณและความรักของพระบิดา ทำให้ข้าร้องสรรเสริญนมัสการ ความรักนั้น มั่นคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ทรงไม่เคยซ้ำเติมหัวใจที่ช้ำตรม และไม่ดับแสงเทียนที่สั่นไหวริบหรี่ ความรักนั้นมันคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ด้วยรัก ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชน และฟื้นคืนพระชนเพื่อข้า คือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฟื้นทำลาย ความรักแท้ ในองค์พระเยซู ด้วยพระคุณและความรักของพระบิดา ทำให้ข้าลองสรรเสริญนมัสการ ความรักนั้นมันคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ผมไม่เคยซ้ำเติมหัวใจที่ช้ำตรม และไม่ดับแสงเทียนที่สั่นไหวริบหรี่ ความรักนั้น นิรันดร์ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ด้วยรั ความรักแท้กับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฟื้นทำลายความรักแท้ ในองค์พระความรักแท้ และฟื้นคืนพระชนเพื่อข้า โอ้พระเยซู กับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่มาอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฟื้นทำลายความรักแท้ ในองค์พระความรักแท้ โอ้พระองค์ทรงมีพระชน คือองค์พระเยซูความรักแท้ดังพระองค์ไม่มีใครเปรียบดังพระองค์ ความที่ลี ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฟื้นทำลายความรักแท้ ในองค์พระเยซู ความรักแท้ในองค์พระเยซู โอ้ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้เดียวความความรักแท้ของพระองค์อยู่ในใจของข้า ทรงพลีพระชนทรงไว้พระชนทรงไถ่เราให้พ้นจากความบาปอธรรม เรานั้นก่อพระองค์ทรงเติมเต็มล้นในใจของข้า ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชน และฟื้นคืนพระชนเพื่อข้า คือองค์พระเยซู ความรักแท้กับ หัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆคือองค์พระ ความรักแท้ ในองค์พระเยซู ความรักแท้ ในองค์พระ เยซู
ความรักแท้ในความในองค์เยซู ฮาเลลูยา สรรเสริญขอบคุณพระเจ้านะคะวันนี้รู้สึกพี่น้องนะคะสดชื่นกระปรี้กระเป๋านะคะเป็นวันที่เราเตรียมต้อนรับคริสต์มาสด้วยกันนะคะค่ะให้เรามาอธิษฐานร่วมกันในเช้าวันนี้นะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งที่พระองค์ได้โปรดประทานแก่ชีวิตของเราขอบคุณพระองค์สำหรับการปกป้องการดูแลการอวยพรแก่เราทุกคนใน ข้อพระคัมภีร์ในเอเฟซัสนะคะที่เราจะอธิษฐานในเช้าวันนี้คือ เอเฟซัสบทที่สี่ข้อสอง คือจงถ่อมใจและมีความสุภาพอ่อนโยนอยู่เสมอ จงอดทนจงอดกลั้นต่อกันและกันด้วยความรัก ให้เราอธิษฐานให้เราเป็นคนที่มีความถ่อมใจอย่าเป็นคนที่มีทิฐิเย่อหยิ่งจองหองพองขนนะคะแต่ให้เราเป็นคนที่อ่อนสุภาพเป็นคนที่ไม่คิดว่าตัวเองนั้นดีเลิศหรือว่าเก่งกว่าใครแต่ให้เรานึกเสมอว่า ทุกสิ่งที่เราทำได้นั้นมาจากพระองค์และให้เรานั้นโน้มตัวลงไปหาคนที่ต้อยต่ำกว่าเราที่เราจะสามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้ เราจะไม่แสดงว่าเรานั้นเก่งกว่าดีกว่าหรือเหนือกว่านะคะให้เรามีใจถ่อมอ่อนสุภาพและถ่อมใจเสมอไม่ว่าจะในสังคมในคนรอบข้างเรานะคะอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ข้อพระเป็นข้อพระคัมภีร์ในโคโลสีบทที่สามข้อสิบสามนะคะจงอดทนต่อกันและกันและถ้าใครมีเรื่องราวต่อกันก็จงให้อภัยกันองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงให้อภัยพวกท่านอย่างไรท่านก็จงทำอย่างนั้นด้วย ให้เราอธิษฐานให้เราเป็นคนที่มีใจแห่งการให้อภัยเสมอไม่ว่าเราจะเจอสถานการณ์ใดๆที่ยั่วยุ ให้เรานั้นมีอารมณ์ฉุนเฉียวหรือว่ามีความโกรธไม่ว่าเราจะ เจอคนรอบข้างหรืออยู่ในสังคมที่ เราดูแล้วทำให้เราเนี้ยรู้สึกไม่ไม่ชอบแล้วรู้สึกมีความโกรธทำให้เราโกรธไม่ขัดเคืองใจแต่ก็ให้เรานั้นมีใจ อภัยให้เขาเสมอไม่ว่าเขาจะทำผิดสิ่งใดกับเรานะคะก็ให้เรา มีใจที่อภัยนะคะในข้อพระคัมภีร์ที่จะอธิษฐานหัวข้อต่อไปในโคโลสีบทที่สามข้อยี่สิบสาม ไม่ว่าพวกท่านจะทำสิ่งใดก็จงทำด้วยความเต็มใจเหมือนทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่เหมือนทำต่อมนุษย์ ให้เราอธิษฐานให้เรานั้นเป็นคนที่ไม่ว่าจะทำสิ่งใดๆไม่ว่าในทางสังคมใน ต่อคนรอบข้างในที่ทำงานในการงานที่เราทำนั้นให้เราทำเพื่อ ถวายเกียรติแด่พระเจ้าไม่ในในงานของพระเจ้าที่ผู้คนที่จะสัมผัสเรานั้นให้เราได้รับ ให้พระเจ้าได้รับเกียรติจากการกระทำของเราในการทำทุกๆสิ่งนะคะและก็ในการดำเนินชีวิตของเราในทุกๆวันเนี้ยให้เราทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าและให้พระเจ้าได้รับเกียรติจากการ ที่เรามีชีวิตที่อยู่ในสังคมที่อยู่กับคนรอบข้างที่สัมผัสเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ในโรมบทที่แปดข้อเก้านะคะถ้าพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในพวกท่านท่านก็ไม่อยู่ในเนื้อหนังแต่อยู่ในพระวิญญาณใครที่ไม่มีพระวิญญาณของพระคริสต์คนนั้นก็ไม่เป็นของพระองค์ ให้เราอธิษฐาน ให้เราได้รับการย้ำเตือนที่มาจากพระเจ้าเสมอ เมื่อเราพลั้งเผลอทำตัวไม่น่ารักกับพระเจ้าทำตัวไม่น่ารักต่อคนรอบข้างนะคะให้เรานั้นมีพระวิญญาณ บริสุทธิ์นั้นสถิตกับเราเสมอให้เราไวต่อการ เ, เตือนในการ ที่จะกลับใจในการที่เราทำไม่ถูกทำไม่ดีให้พระวิญญาณนั้น สถิตกับเราเสมอและให้เรา กลับตัวกลับใจใน ทันเวลาในทันทีนะคะอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ในหัวข้อต่อไป อธิษฐานในมัทธิวบทที่ห้าข้อสิบสาม ท่านทั้งหลายเป็นเกลือแห่งโลกถ้าเกลือนั้นหมดรสเค็มไปแล้วจะทำให้กลับเค็มอีกได้อย่างไรตั้งแต่นั้นไปก็ไม่เป็นประโยชน์อะไร มีแต่จะถูกทิ้งเสียให้คนเหยียบย่ำนะคะให้เราอธิษฐานให้เราเป็นเกลือและแสงสว่างในสังคมใน สิ่งในแวดล้อมที่เราอยู่ทั่วไปให้เรามีชีวิตที่เป็นแบบอย่างในการเดินกับพระองค์ในสังคมที่เราอยู่ให้เราเป็นเกลือและแสงสว่างแก่คนที่ได้พบเห็นที่ได้สัมผัสเราและที่ได้รู้จักเรานะคะให้เกลือนั้น รักษาการที่ไม่ให้สิ่งต่างๆเน่าเปื่อยก็เปรียบเสมือนในชีวิตของเราที่จะมี ความ แสดงออกในความดีในความเป็นเกลือนะคะเพื่อที่ให้พระองค์ได้รับเกียรติในชีวิตของเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ก็เป็นหัวข้อสุดท้ายนะคะให้เราอธิษฐานเผื่อคณะผู้นำผู้ปกครองและก็ศิษยาภิบาลให้มีแรงกำลังในการรับใช้ในการขับเคลื่อนงานของพระเจ้าอย่างบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ค่ะอธิษฐานด้วยกันนะคะอธิษฐานเผื่อสำหรับผู้นำศิษยาภิบาลและผู้รับใช้และผู้ปกครองในคริสตจักรที่รักของเราทุกคนนั้นที่พระเจ้าจะเสริมกำลังแก่เขาที่จะ ทำการงานทุกสิ่งอย่างไม่ย่อท้อไม่เหน็ดเหนื่อยกับการทำดีและขอพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยกับทุกๆคน ทุกๆศิษยาภิบาลนะคะที่ทำทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยและให้พระเจ้านั้นอวยพรที่จะบรรลุถึงเป้าหมายและให้มีสมาชิกที่จะมีจิตใจที่จะ ร่วมร่วมแรงรับใช้ด้วยกันแล้วก็ให้คริสตจักรของเรานั้นดำเนินต่อไป เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นนะคะสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้ผมก็ <laughs> ผมก็เป็นตัวแทนแบ่งปันในสดุดีบทที่ สามสิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบสี่ นะครับ กล่าวไว้ว่า ให้จงเข้มแข็งและให้ใจของพวกท่านกล้าหาญเถิด ท่านทุกคนผู้รอคอยของพระยาเวห์ให้เราอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้า ได้มีโอกาสมาอ่านพระคัมภีร์ของพระองค์ขอให้ ทานสติปัญญาเสริมกำลังเสริมสติปัญญาของเราให้เราเข้าใจพระธรรมของพระองค์เพื่อเราจะดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระองค์เราอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ก็ในพระคำสดุดีสามสิบเอ็ดข้อยี่สิบสี่นะครับก็บอกว่าจงเข้มแข็งและให้ใจของเรากล้าหาญเถิดท่านทุกคนที่รอคอยพระยาเวห์สิ่งที่ได้ก็คือมีอยู่สามคำนะครับนั่นก็คือคำว่าเข้มแข็งกล้าหาญแล้วก็ผู้รอคอยพระยาเวห์นะครับ โดยในพระคัมภีร์บอกว่าให้เราเอ่อเข้มแข็งใช่ไหมดังนั้นในชีวิตคริสเตียนก็ เราก็ต้องเข้มแข็งนะครับแปลว่าถ้าเราเข้มแข็งได้แปลว่าชีวิตเราก็ต้องเผชิญกับปัญหาแล้วก็ความล้มเหลวนะครับแล้วก็ความสูญเสียนะครับหรือจะเป็นการรอคอยคำตอบจากพระเจ้านะครับ ดังนั้นก็ให้ชีวิตเราชีวิตคริสเตียนนะครับเป็นคนที่เข้มแข็งโดยไม่ได้พึ่งพาเพียงแต่ตนเองอย่างเดียวแต่ว่าให้พึ่งพาและไว้วางใจในพระเจ้านะครับต่อไปนะครับเป็นคำว่ากล้าหาญนะครับ ทุกคนก็ คนเราก็มีความกลัวเนาะเวลาเราเจอสิ่งต่างๆที่เราไม่สามารถจะแก้ไขได้เนาะก็พระเจ้าก็อนุญาตให้เรากลัวได้แต่ว่า ในความกลัวนั้นเราก็ต้องมีความไว้วางใจในพระองค์ด้วย ไม่ว่าจะเกิดสิ่งต่างๆถึงแม้ว่าจะเผชิญปัญหา ต่างๆเราก็ต้องมีความไว้วางใจพระองค์นะครับสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ ผู้รอคอยพระยาเวห์นะครับ โดยการรอคอยพระยาเวห์เนี่ยไม่ใช่การที่เราใช้ชีวิตไปวันๆเฉยๆแต่ว่า ให้เรารับใช้พระองค์นะครับแล้วก็ประกาศพระคำพระเจ้าแล้วก็ดำรงชีวิตในทางพระคัมภีร์ในทางของพระองค์นะครับแล้วก็มีความไว้วางใจ สุดท้ายนี้ก็พระคัมภีร์ข้อนี้ก็อยากมาเอ่อย้ำเตือนหรือหนุนใจทุกคนนะครับที่กำลังเผชิญปัญหาต่างๆ ความลำบาก สิ่งที่สำคัญคือให้เรามีจิตใจที่กล้าหาญแล้วก็เข้มแข็งนะครับ ไว้วางใจพระองค์ พระองค์ก็จะทรงให้เราผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้อย่างแน่นอนนะครับ ครับเอเมน ให้เราอธิษฐานขอบคุณพระองค์ร่วมกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำในวันนี้ ขอให้วันนี้เรามีจิตใจที่เปลี่ยนแปลงใหม่เป็นจิตใจที่เข้มแข็งกล้าหาญให้วันนี้เราดำรงชีวิต รอคอยพระยาเวห์ให้เรา ติดตามพระองค์ประกาศพระคำของพระองค์และดำเนินชีวิตในทางของพระองค์เราอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอบคุณครับ
พระบิดาผู้เมตตาเทพระคุณลงมา พาเราออกจากความมืด